องค์การบริหารส่วนตำบลกู่ทองค่ะได้จัดกิจกรรมสร้างการมีส่วนร่วมโดยใช้หลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนามาหลอมรวมจิตใจนะคะให้ชาวบ้านเนี่ยมีความรักความสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันค่ะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
บ้านเมืองเพ็งและเจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนตำบลกู่ทองอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามได้ร่วมขบวนแห่พระนวโลกุตระศรีเมืองเพ็งไปรอบหมู่บ้านเพื่อให้ประชาชนร่วมสักการะ โดยกิจกรรมครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งในโครงการปฏิบัติธรรมที่องค์การบริหารส่วนตำบลกู่ทองและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นเพื่อสร้างความรักความสามัคคี
ความคาดหวังของงานวันนี้ คือ มีความตั้งใจอยากจะให้ ชุมชนทั้ง19หมู่บ้านหรือทั้งอำเภอเชียงยืนได้รู้ว่า เราจัดงานเพื่อ 1. ให้รักษาขนบธรรมเนียมประเพณี 2. เพื่อที่จะ เป็นสิ่ง โน้มน้าวจิตใจให้มา พระพุทธศาสนามากราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุ อีกสุดท้ายหนึ่งก็คืออยากจะให้การทำบุญประจำปีของโครงการนี้ที่วัดศรีเมืองเพ็งนี้เป็นโครงการที่ปฏิบัติธรรมจริงๆ ห่างไกลจากสิ่งเสพติด
จากสภาพปัญหาสังคมในปัจจุบันที่วิถีชีวิตห่างไกลจากวัดและศาสนามีความเชื่อและค่านิยมที่ผิดขาดที่พึ่งและสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นที่มาของปัญหาสังคมต่างๆองค์การบริหารส่วนตำบลกู่ทองได้ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าวจึงได้จัดโครงการปฏิบัติธรรมประจำปี 2567 เพื่อให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานและชาวบ้านได้เข้าใจในหลักธรรมะและสามารถนำหลักธรรมไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต
โดยพื้นฐาน ของชุมชนประชาชน คนไทยเรานั้นนะนับถือพระพุทธศาสนามายาวนานมากกว่า 2,000 ปี ฉะนั้นเรามีทุนเดิมมีของดีอยู่แล้วคือพระพุทธศาสนานั่นแหละ ถ้าเรา ศรัทธาพระพุทธเจ้าจริงๆศรัทธาพระพุทธศาสนาจริงๆอาศัยหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านี่เป็นเบ้าหล่อหลอม ความสงบความสุขความร่มเย็นแก้ปัญหาทั้งหลายทั้งปวงได้ทั้งหมดทั้งมวลเลย นะ
นี่เป็นโอกาสดีจะเป็นการ สร้างให้ชุมชนของเราได้เห็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะในส่วนของบ้านเราเนี่ย ก็จะจัดกิจกรรมในวันคือการปฏิบัติธรรมอยู่ตลอด
นอกจากขบวนแห่ที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่แล้วภายในงานยังมีพิธีรำถวายพระธาตุศรีเมืองเพ็งที่พุทธศาสนิกชนสร้างขึ้นเพื่อบูชาคุณแห่งพระรัตนตรัย จากนั้นได้มีพิธีเปิดงานโดยมีนายสมพรควรคำคง นายอำเภอเชียงยืนเป็นประธานเปิดงาน และดร.ดาวันทสา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกู่ทอง เป็นผู้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงาน
ฟังธรรม อาจจะยังไม่ได้ปฏิบัติธรรมอย่าง
นะโมตัสสะภะคะวะโต
สันติสันทา ปะราชังคาติกา
เพิ่นกับผ้าแห่บูชามีขันบักเบงมีพวกดอกไม้งามๆแล้วจิตใจเขาก็เลยชื่นขึ้นมากกับเกิดปิติขึ้นไหมล่ะ
ยามมื้อแลงเพิ่นพาเฮ็ดหยัง
สวดมนต์แล้วก็ ฟังเทศน์ ตอนหัวค่ำกับเวียนเทียน
ทุกศีลทุกศีลพวกแม่ก็มารับอุโบสถทุกศีลนั่นล่ะตลอดปีจริงๆเพราะว่านี่มื้อนี้เป็นมื้อพิเศษเพิ่นจัดงานปฏิบัติธรรม จัดงานปฏิบัติธรรมแล้วเพิ่นขอพวก องค์การบริหารส่วนตำบลมาคัดเจดีย์ ศรีเมืองเพ่งเฮานี่เข้าในรูปลงไป ให้เขาเป็นงานปฏิบัติธรรมประจำปีตลอดเริ่มตั้งแต่ปีนี้เป็นปีนี้เริ่มพิเศษก็เลยขอนางล่ำพวกอสม.เพิ่นมา ล่ำ ถวายบูชาให้ ก็เลยภูมิมกพื้นใจหลาย
โครงการปฏิบัติธรรมประจำปี 2567 ที่จัดขึ้นในครั้งนี้เป็นกิจกรรมที่หลอมรวมจิตใจชาวบ้านรวมทั้งเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในองค์การบริหารส่วนตำบลกู่ทองให้มีความรักความสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและสามารถนำหลักคุณธรรมจริยธรรมไปพัฒนาคุณภาพชีวิตและการทำงานได้อย่างเหมาะสมต่อไปในอนาคต ทีมข่าว NBT TV อีสานรายงานจากจังหวัดมหาสารคาม
ก็ถือว่าเป็นการสร้างความรักความสามัคคีใน หมู่บ้านของชาวบ้านด้วยนะคะโดยใช้ศาสนาเนี่ยแหละค่ะเป็นศูนย์รวมศูนย์กลางในการยึดเหนี่ยวจิตใจให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีความรักกันค่ะ